มาโดยตลอดจนถึงปีนี้เป็นปีที่ 4 และพวกเราทุกคน ถึงเป็นนักเรียนโชคดี นะคะ ในช่วงของสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลง เราต้องยืนหยัด รับต่อกระแสของการเปลี่ยนแปลงคนที่รู้เท่ารู้ทัน ต่อสังคมและการเปลี่ยนแปลงคือคนที่ต้องรู้จักตัวเอง และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างถูกต้อง นักเรียนชั้นม.2 เป็นช่วงที่วัยกำลังเจริญเติบโต ในทุกๆด้านและกำลังแสวงหาประสบการณ์และความรู้ คุณครู จึงได้ หาวิธีการหาโอกาสที่จะให้พวกเราได้มีโอกาสได้รับความรู้นะคะซึ่งก็ มาจบอยู่ตรงที่สถาบันครอบครัวไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นสถาบันที่ พวกเราประทับใจ ว่า ท่านผู้อำนวยการสถาบันคณะวิทยากรเป็นผู้ทรงภูมิทรงความรู้แล้วก็มีความทุ่มเท ที่จะให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาของการอบรมไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะคะดังนั้น องค์ความรู้ที่นักเรียนได้รับจากการเข้าค่ายจากการอบรมใน2 วันเต็มในวันนี้ ไม่ว่าจะทางด้านของการ เพศศึกษา ทางด้านควย นะคะรู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์รู้จักแยกแยะรู้จัก ปฏิเสธให้เป็น นะคะว่าเราควรจะเลือกอะไรทำอย่างไรครูมั่นใจว่าองค์ความรู้ที่นักเรียนได้รับตลอดระยะเวลา2 วันนี้ ทำให้ลูกของครูมีความเข้มแข็ง เข้มแข็งทางสติปัญญาเข้มแข็งทางอารมณ์เข้มแข็งทางความรู้สึกที่จะ ยับยั้งชั่งใจ นะคะครูหวังใจว่าพวกเราคงจะเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการ ประกอบในการคิด นะคะ ในการที่จะดำรงตัวเองให้รอดพ้นจากกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง แห่งภัยร้ายทางสังคมรู้จักคิดวิเคราะห์ในด้านของเรื่องของสื่อทั้งหลายนะคะว่าควรจะบริโภคสื่อที่ถูกต้องควรจะรับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ หวังใจว่า ความโชคดีที่ได้รับณปัจจุบันนี้คงจะเป็นส่วนช่วยในการส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นบุคคลที่ สร้างความ สุขให้กับครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่สร้างความสุขให้กับครอบครัวของตัวเองในอนาคตเพราะเรารู้จักวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าอันไหนควรไม่ควรโครงการนี้จะไม่สามารถที่จะเกิดได้เลย ถ้าเราไม่ได้ รับการประสานงานจาก ทาง คณะ ทางสมาคมครูผู้ปกครองที่ประสาน ของสพม.นะคะเจ้าของโครงการที่จะให้ในเรื่องของงบประมาณให้เรามาเจ้าของโครงการ